โอ้ตัวเขาแข็งอยู่แล้ว
แข็งแล้วก็อัดอยู่แม่งต่อยยากที่ไหน ต้องระวังนะว่าที่เขายกซี่เขาไปบวกแม่งนะวะ เออ
ตัวมันแข็ง
บัวเป็นไงบ้างครับเกมการชก
แม่ง ต่อย ไม่ฟื้นเลยครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
ต่อยกลางวันนะครับนี่
นานนานไหมที่เราไม่เคยได้ต่อยกลางวันนะ
หกเจ็ดเดือน
ผมจะว่า ได้ลุ้นตลอดเลยนะเกมการชกของเราพยายามจะ โดนก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่ายังยืนอยู่ได้
ฝากขอโทษแฟนไว้
วันนี้มันวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยากไหมช่อฟ้าติขาอะไร
ทำให้ผิดหวัง ยากมันเข้าเข้าไปยาก
ไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วมันแตกต่างกันไงความยากง่าย
ยาว ก็ไฟที่แล้วมัน น่าจะกำลังดีกว่านี้ต่อยกลางคืน ต่อยกลางวันไม่ค่อยดี
เป็นเพราะกลางวันไหมที่ทำให้เราสภาพร่างกายมันฟื้นไม่ทันหรือว่ายังไง
มันฟื้นไม่ทัน
น้ำหนักมันบีบไปหรือว่าไงว่า
ไม่ได้ต่อยกลางวันนานนะต่อยกลางคืนมันฟื้น
อืม แต่ว่าเราก็ทำได้ดีนะพยายามจะเดินอาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยรู้ไหม
แสนสามแสนแสนหก
แสนหก ยกสุดท้ายนี่อาชีพแสนหกเลย
อืม
ฉีดยาแสนหก
ยกยกยกสี่เราพยายามจะเดินบวกเดินแรกแต่ว่าไปพลาดโดนนับก่อน ถ้าเกิดไม่โดนนับจังหวะนั้นน่ะเกมเราคิดว่าออกมาในรูปแบบไหนอ่ะน้อง
คิดว่าคิดว่าจะออกแบบมาสนุกกันนิดหน่อย เพราะว่าเขาก็น้องก็ยืนตัวแข็งเราเดินกว่า
ใช่หลังจากนั้นเราก็พยายามต่อยท้องต่อยหน้าท้องจนเขายืนตัวแข็งเหมือนกันนะ แต่มันเป็นด้วยด้วยเพราะความใหญ่ความยาวของเขาที่ทำให้เขายืนอยู่ได้
ต่อยลำบากเลย
คิดว่ามีโอกาสได้เจอกันภาคสามไหม
ไม่ขอเจอเดี๋ยวต่อยยากมาก
ต่อยยาก
อ๋อไม่อยากเจอเลย
อืม
พูดง่ายๆว่าช่อฟ้าไม่อยากเจอเลยนะ
ต่อยยาก
ต่อยากแล้วก็ใหญ่ยาวด้วย
ต่อยไม่ได้ใหญ่ยาวมาก
อืม ใครก็ได้เว้นนาบินไว้ก่อน
ครับ
มันใหญ่ยาวมันต่อยลำบาก
ครับเข้าถึงยาก
ถ้าต่อยกลางคืนล่ะมีโอกาสได้เจอ
ถ้าต่อยกลางคืนก็ไม่แน่ครับ
มีโอกาสนะ ว่าเวทน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ดีช่อฟ้าถ้ากลางคืน
ได้สามเอ็ดก็ได้กลางคืน
สามเอ็ด อืม
แต่ว่าแฟนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะนะว่าหัวจิตหัวใจนี่สู้มากโดนก็เยอะโอ้โห ยังไล่ต่อยหมัดยันยกสุดท้าย
สู้เต็มที่แล้วครับ
เขาบอกว่าช่อฟ้านี่เอาไม้หน้าสามมาตีก็ไม่ลงนะแต่วันนี้นี่ถือว่าแพ้ความใหญ่จริงๆ
ใช่ จังหวะนั้นโดนอะไรรู้ตัวไหม
น่าจะโดนสองครับ
โดนศอกทำให้เกมมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับแล้วเราก็ไล่ต่อยได้เพลินเลย
ไล่ต่อยมันก็ยากครับราคามันก็ไปไกลแล้ว
ครับมันสูงยาวได้มองไม่ไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยนะฟันศอกก็ไม่ได้เลย
แล้วจังหวะที่เขาเกี่ยวเชือกนี่เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะทำไม่สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับบัว
ก็ ฝากขอโทษทีมงานครับแล้วก็ขอโทษแฟนคลับนะครับว่า ทำให้ผิดหวังครับพยายามทำให้ที่นะครับ
ครับโอ้โหแต่ว่าแพ้แบบนี้นี่คนคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลย
เต็มที่แล้ว
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ช่อฟ้านะครับ
เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับช่อฟ้าครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้ช่อฟ้า
ครับก็นี่